สวัสดีครับ รีวิวรถ 1 นาที โดยรถบ้านสุขุมวิทสาขา 2 นะครับ วันนี้นำเสนอ Toyota Vigo Double Cab 2.7 เบนซิน 4 ประตูสวยงามครับ ตัวนี้ใส่ล้อแม็ก TE 37 ขอบ 18 นะครับ ยางใหม่ๆ 4 ประตูใช้งานสะดวกครับ ขึ้นลงง่าย Vigo พิมพ์นิยมซื้อง่ายขายคล่องอะไหล่ถูกอีกแล้วครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีเบจ กระจกไฟฟ้า central lock พวงมาลัย power ด้านหลังกว้างขวางมากครับ จะดูห้องเครื่องกันนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ รถบ้านสุขุมวิทสาขา 2 0896147777 รถสวยครับ ไม่มีโดนไม่มีชน คานหน้าเดิมฝากระโปรงเดิม พร้อมใช้นะครับคันนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ